คลิกเดียวเรียกได้ว่าเพจปลิวเลยครับพี่น้องครับจากประสบการณ์ตรงครับที่เอามาบอกสู่ครีเอเตอร์นะครับทุกท่านได้ฟังกันนะครับสาเหตุที่เพจของผมนะครับปลิวอยู่หลายเพจเลยครับบ่ว่าจะเป็นศรีสะเกษมีดีนะครับอ่าสี่เผ่าไทยศรีสะเกษแล้วก็เพจล้านเพจอ่าศรีสะเกษกันเองนะครับเรียกได้ว่าทุกเพจที่เปิดปลิวหมดเลยนะครับนอกจากเพจปลิวแล้วนะครับเครือข่ายอ่าคนที่เกี่ยวข้องนะครับบ่ว่าจะเป็นแบบแอดมินทีมแอดมินบ่ว่าจะเป็นขนาดแบบลึกหรือว่าขนาดทั่วไปนะครับขนาดทุกระดับนะครับปลิวหมดเลยครับพี่น้องนี่คือที่ไปที่มาครับที่ได้หายเงียบไป สองสาม มื้อครับหลังจากที่เพจปลิวนะครับก็ได้เฮ็ดเรื่องอุทธรณ์กับบริษัท Facebook นะครับก็ถ่าอยู่ประมาณสามมื้อ สามมื้อซึ่งปกตินี่เพิ่นบอกว่าเราจะพิจารณาท่านภายในหนึ่งวันนะครับซึ่งเฮาเฮ็ดเรื่องอุทธรณ์ไปหลังจากที่มีการแจ้งเตือนเตือนเตือนหลักปิดเลยนะครับบ่แม่นแบบแจ้งเตือนให้เฮาปรับปรุงหรือว่าให้เฮาแก้ไขอิหยังใดๆทั้งสิ้นครับเตือนปุ๊บปลิวปั๊บนะครับบอกว่าเฮาบ่สามารถโพสต์ได้แล้วก็ปลิวเลยนะครับสาเหตุของการปลิวครั้งนี้นะครับอยากจะแชร์กับพี่น้องหลายคนหลายคนอาจจะเคยเฮ็ดแต่ว่าผมก็เคยเฮ็ดด้วยกันนะครับการแชร์โพสต์จากเพจเข้ากลุ่มนะครับเข้ากลุ่มสาธารณะมื้อนั้นนะครับผมไปถ่ายน้ำท่วมแล้วที่นี่บ่แม่นถ่ายน้ำท่วมถ่ายสะพานขาดซึ่งผมถ่ายถ่ายมาปกติบ่แม่นบ่เคยถ่ายนะครับก็ถ่ายมาเรื่อยๆแล้วก็ผมลงไปในเพจหลังจากนั้นผมอยากให้ชาวศรีสะเกษรู้ผมก็แชร์ไปประมาณสองกลุ่มแชร์ไปสองกลุ่มใช้เพจแชร์เนื้อหาจากเพจไปเข้ากลุ่มนะครับกลุ่มสาธารณะนะครับนี่คือเป็นปัจจัยหนึ่งเลยนะครับพี่น้องหลายคนอาจจะบ่ฮู้ซึ่งผมก็บ่ฮู้กันปกติเนี่ยผมจะโพสต์แล้วผมก็จะเลือกกลุ่มในการในการแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อจะให้พี่น้องในกลุ่มนั้นในพื้นที่นั้นได้รับรู้รับทราบข่าวสารนะครับผมก็แชร์ปกติแต่ว่ารอบนี้คือผมอ่ะผมบ่ได้เลือกตอนโพสต์ผมบ่ได้เลือกกลุ่มตอนโพสต์ผมมาแชร์ทีหลังนะครับผมมาแชร์ทีหลังหลังจากที่ผมกดแชร์ไปปุ๊บระบบมันเตือนเลยว่าอ่าบ่สามารถเฮ็ดได้บ่แม่นเตือนแบบให้แก้ไขนะครับเตือนว่าบ่สามารถเฮ็ดได้แล้วก็ปิดปั๊บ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 อ่าให้เฮาเข้าระบบใหม่แล้วก็ที่นี่เอ่อยืนยันตัวตนนะครับใส่บัตรประชาชนใส่นั่นใส่นี่นะครับเป็นไปตามเงื่อนไขที่เขากำหนดว่ามีหยังนะครับก็ทำตามระยะเวลาที่เขาอ่ากำหนดมานะครับอ่าสำคัญเลยคนที่เกี่ยวข้องนะครับหายหมดเลยก็ต้องเฮ็ดคือกันครับเฮ็ดคือกันในเวลาเดียวกันคือวุ่นวายกันไปหมดครับช่วงนั้นนะครับแล้วก็หลังจากนั้นคือหลังจากยืนยันตัวตนไปเสร็จเรียบร้อยปั๊บเขาก็บอกว่าคุณยื่นอุทธรณ์แล้วนะครับแล้วก็ปิดเฮาอย่างเรียบร้อย <laughs> บ่มีโอกาสได้มาคุยกับพี่กับน้องหรือว่าบ่มีโอกาสได้มาเฮ็ดอีหยังทั้งสิ้นบ่สามารถแก้ไขอิหยังทั้งสิ้นท่าอย่างเดียวครับท่าด้วยความหวังว่ามันจะกลับมานะครับเพิ่นบอกว่าหนึ่งวันนะครับเราส่วนใหญ่เราจะพิจารณาภายในหนึ่งวันแล้วก็ท่านก็จะเราก็จะแจ้งอ่าให้กับท่านทราบนะครับผ่านไปมือหนึ่งนะครับเฝ้าทุกนาทีเลยนะครับบ่มามือที่สองบ่มาเครียด <laughs> เครียด เครียดบ่ฮู้ว่าจะเฮ็ดหยังอ่าเพราะว่า Facebook เองเนี่ยมันจะเก็บทุกเรื่องราวนะครับ ทุกเรื่องราวทุกกิจกรรม ทุกงานและที่สำคัญคืองานอยู่ในเพจนะครับ งานใน Facebook ส่วนตัวเจ้าของเนี่ยหลายแรงครับ งานที่ต้องเอามาส่งหรือว่าต้องเอามาเสิร์ฟพี่เสิร์ฟน้อง หรือว่ามีแม้กระทั่งความทรงจำนะครับ ประสบการณ์ความทรงจำดีๆอยู่ในหั้นหมดนะครับก็หายหมดนะครับ อันนั้นคือมื้อแรก มื้อสอง มื้อสามนะครับความรู้สึกแบบนั้น ประมาณสี่ทุ่มครับสี่ทุ่มก็เอ่อมันส่งข้อความมาว่าเปิดเพจเอ๊ยเปิด Facebook ให้ เปิด Facebook ให้แต่ว่าปิดเพจนะครับ เพจที่เอ่อคุณเป็นคนสร้างเราปิดหมดแล้ว เพราะว่าอ่าละเมิดหลายข้อ ซึ่งหลายข้อก็คือ แค่แชร์เข้ากลุ่มนี่แหละครับบ่ได้ว่าหลายข้อบ่ได้เฮ็ดหยังผิดบ่ได้อิหยังมากมายนะครับ แชร์เพจเข้ากลุ่มสาธารณะ อันนี้พี่น้องจำไว้แล้วก็อย่าเฮ็ดอีกนะครับ <laughs> ผมนี่จำเลย จื่อจนตายเลยนะฮะจะบ่เฮ็ดอีกเลยนะครับ ให้มันเป็นไปตามอ่าอัตโนมัติ หรือว่าถ้าพี่น้องใดอยากแชร์เข้าเข้ากลุ่มก็แล้วแต่พี่น้องแต่ว่าตัวเพจเองเนี่ยบ่สามารถจะแชร์เข้าไปจั่งซั้นได้ เพราะว่าบางทีแบบมันไปผิดกฎของกลุ่มนะครับ ซึ่งเราบ่รู้ว่ากลุ่มนั้นตั้งกฎอิหยังแหน่แล้วพอเราเฮ็ดไปปุ๊บ เอ ไอ มันตรวจจับว่าเอ่อโพสต์แบบนี้ผิดกฎก็คือมันเด้งออกเลยนะครับ หลังจากที่ฟื้น Facebook ส่วนตัวมาได้นะครับอ่าเพิ่นปลดปล่อยนะครับเราก็ต้องไปอ่าหลังบ้านนะครับ ไปหลังบ้านของ Facebook ของเรานี่แหละ แล้วก็ไปดูว่าเอ่อเพจที่เราเปิดมามีอะไรบ้างนะครับ มันก็จะบอกว่าอ่าระงับระงับระงับ แล้วก็มันมีปุ่มหนึ่งที่บอกว่าเปิดใช้งาน อุ๊ย อันนี้แบบลองเบิ่งครับ ทีแรกอะแบบงงๆอยู่ล่ะก็เลยไปเบิ่งเบิ่งใน YouTube นะครับ ปรากฏว่ามีมีเทคนิคนี้อยู่นะครับ หรือว่ามีการแก้ไขแบบนี้อยู่ก็เลยเฮ็ดตามเขานะครับ ปรากฏว่าได้อีหลีครับพี่น้อง ได้เพจกลับคืนมาประมาณห้าหกทุ่มโอ้ <laughs> นอนหลับแล้วนอนหลับแล้ว นี่คือปัญหาประสบการณ์แล้วก็เป็นสิ่งที่มันถูกถูกถูกกระทำมาแล้วเรารู้สึกว่า เออบ่มื้อใดมื้อหนึ่งเราก็ต้องเจอจั่งซี้ พอเราเจอแล้วเราก็ได้สัมผัสว่าเออมันเกิดหยังขึ้นมันเป็นจั่งใดนะครับ สภาพจิตใจเราเป็นจั่งใดเราจะไปจั่งใดต่อ เรียกได้ว่าบ่ทันวางแผน แต่ว่ายังรอความหวังอยู่ว่ามันจะกลับมาได้นะครับ ถามว่าปั้นช่องนี่ก็เมื่อยเติบนะครับ เพราะว่าต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับอ่าใช้เวลาหลายพอสมควรที่สำคัญที่มันปั้นบ่ได้เลยคือ ภาพที่เราเคยเก็บอ่าเป็นประสบการณ์เป็นความทรงจำหรือว่าเป็นเรื่องราวดีๆเนี่ยหายไปหมดเลย ซึ่งสิ่งเหล่านั้นน่ะมันเอาคืนบ่ได้หรือว่ามันบ่สามารถสร้างขึ้นมาใหม่ได้นะครับ อันนี้ก็คือประสบการณ์นะครับ เอามาฝากพี่ฝากน้อง เพื่อเป็นอุทาหรณ์แล้วก็เพื่อเป็นแนวทางนะครับให้ให้พี่น้องนะครับ ได้เล่น Facebook หรือว่าได้เป็นครีเอเตอร์แบบปลอดภัยแล้วก็บ่มีปัญหาคือจั่งผมครับ ขอบคุณทุกท่านที่ตั้งใจฟัง แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ